สวัสดีครับพี่น้องครับ อ้าว มื้อนี้มาลงแหจับปลาครับพี่น้อง โอ้ย บ่ด่วนคักด่วนแน่ ตื่นกับบ่ทันเพิ่น <laughs> โอ้ย ว่าแต่ 7 โมงพุ่นแม่ ผมมาฮอด 8 โมงพี่น้องครับ เอาไปเบิ่งกันนะ เป็นบ่อไหนมื้อนี้ คือฟ้าวแท้ เอา เป็นจังไดบ่เนี่ย
ผู้สูงอายุ
เป็นบ่อผู้สูงอายุบ่ครับ
ครับ 60 ปี
60 ปีขึ้นไปกันบ่
ครับ 12 ท่าน
12 ท่าน ท่านละ
3,300
ซอยกันได้บ่เนี่ย
บ่ได้ครับ เดียวต่อเดียว
โอเคครับ
โอ้ 10 กว่าเทื่อแล้วครับ
มาสายไปหน่อยพี่น้อง พ้นหยางแล้วเสาโพดนะครับ รับเฉพาะนะครับ 60 ปีขึ้นไปนะครับ อายุอานามครับพี่น้อง มีแต่รุ่นเก๋าเลยวันนี้ครับ ทั้งเก๋าทั้งเฒ่า ว่ามันเก๋าซื่อ เออ คักขนาด อายุร่วมกันกาย 1,200 ครับ
ไล่เฉพาะ 2,505 ลงมา
อุ้ย เอาอยู่พอจวดมันก็ได้ ว่านะครับ เพราะมันธรรมดาได้แฮงดีอยู่เด้พี่น้องนะครับ ว่ามันว่าเฒ่าตะแขวเด้
ปลาล้วน เออ ทางไหนพุ่นปลาล้วน
เป็นไผเป็นไผแล้วว่าเด้พี่น้องเอ้ย
ป๋าเสิร์ชกับพ่อป๋าเสิร์ช
ใช่ล่ะ
พุ่นป๋าเสิร์ชเป็นเพียงที่ 8
โอ้ พุ่นน่ะ งมๆ อยู่พุ่นน่ะ
ครับ เสียมดำอะ
โอ้ย เอาเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็เฒ่าทันหมู่แล้วบ่นี่ เสียยิ้มสมนี่
อันนี้อายุมันถึง อันไหนว่าแขวบ่มี
เออ อันนี้พ่อท่อนครับ พ่อท่อนนะครับ โอ้ย วานผู้บ่าวว่าแม่นตัวนี้เฒ่าเติบแล้วครับ ว่าซั่น <laughs> เออ <laughs> แขวไปก่อนติพ่อ เอาเบิ้งครับ เบิ้งแหนี่ครับ กำลังดึงขึ้นมาพอดีเลยพี่น้องนะครับ 3,300 บาทนะครับ 12 ท่านนะครับ รับเฉพาะอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ <laughs>
แต่เขาใส่หัวเข่าได้เท่า มันไปใส่หน้าแข้ง
เออ พุ่นนะครับ เขาอยู่ครับ เอาพอท่อนแบงไหน บ่ถือแค่ไหนล่ะ หกเจ็ดตัวอยู่นั่นน่ะ เอา ผมมาช้าไปนิดนึงครับ เพราะว่าลงได้ประมาณสักเกือบ 10 แหแล้วล่ะนะครับ
ถ้าไปล่มชมบ่อวัยรุ่น
โอ้ มีอีกบ่อหนึ่งบ่
บ่อวัยรุ่น
บ่อพุ่นรวมดาราบ่
ครับ
รวมดาราบ่อพุ่นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับ เอาบ่อนี่ซะก่อนนี่ เอา นางเบิ่งอีพอกันน่ะ เป็นจังใด <laughs> โอ้ย 7 โมงมานำเลยวันนี้ ผู้ขาวันสีตาอยู่ <laughs> ไปเบิ่งครับพี่น้องครับ
มีผู้หนึ่งมันบ่ เขาว่ามีผู้หนึ่งนั่นล่ะ
โอ้ เป็นไงพ่อหมานบ่ครับ
ได้เปรียบหมู่ ได้แน่อยู่ครับ
โอ้
ก็ได้เปรียบหมู่แล้วเนาะ
เอาลงไปมาตั้ง 60 บ่เจ้าอ่ะ
บ่ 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 พวกเราสิชกสนามพุ่น
ไปลงพุ่นบ่ ท่องวัยรุ่นบ่ครับ มื้อนี้สองสนามพี่น้อง มีสนามมัน วัยชรากับวัยรุ่นสู้กันครับมื้อนี้ครับ <laughs> เอาเบิ่งวัยชราสักก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝ่ายวัยรุ่นกำลังรวมเงินแหละครับ เก็บเงินกันไว้เด้อ เดี๋ยวไป <laughs> นี่ครับ ปลาครับ บัตร 3,300 นะครับ บ่ธรรมดาคือกันนะครับ เอาน้ำบ่เลิกตัวไหนแม่ โอ้ น้ำวางเกยเข้ามาแล้วหนึ่งเลยพี่น้องนะครับ เอาเบิ่งกันไปลุ้นกันไปพี่น้องเลยนะครับยาวๆ นะครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะฮะ <laughs> ฝีมือก็ยังคือเก่าครับ เสือยังไว้ลายนะพี่น้องนะครับ เบิ่งกันนะแหนี่เป็นจังไดพี่น้องนะครับ
เอา อันนี้ลงไป อันนี้ลงไป
อุ้ย อาญะบ่ คุณนะครับ บ่ธรรมดานะครับ นี่แมตช์
ที่ 5 บาทที่ 6
แมตช์พิเศษครับ วันนี้แมตช์พิเศษนะครับ จัดให้นะครับ คุณพ่อเฮานะครับ บ่อนี่ให้เลย ผู้ใด 60 ปีมาก ลดเปอร์เซ็นต์ 60 ปีขึ้นไปนะครับ แป๊บๆ ทางคุณพ่อเสิร์ชครับ สวัสดี สวัสดีครับ เป็นไงพ่อ ได้เที่ยวแล้วมื้อนี้ สี่ห้ารอบแล้ว เอา ใจมันมักเนาะ เองไหนเนาะ ดีแล้ว ดีแล้ว เขาจะเอาเปิดให้เขาเฮ็ดนะ แต่ไปสู้กับผู้บ่าวก็ว่าบ่ไหว <laughs> สู้กับไว้เดียวกันนี่ละ <laughs> เออ สุดยอดแล้วครับ เออ ทางคนเป็นไงเนาะนั่นเนาะ อึบ โอ้ ไปสวนพุ่นครับ สวนพุ่นครับ เบิ่งกันนะ ทางคอกงัวเป็นไง โห นะครับ ขึ้นอีกแล้วนะครับ เอา บรรยากาศม่วนๆ ล่ะพี่น้องนะครับ ทางเกษตรวิสัยนะครับ บ่อของพ่อระนะฮะ แล้วก็เสี่ยตั้มร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ลุงมอมนะครับ หัวหน้าแก๊งครับ ต้มตุ๋นเมืองบัวครับ มื้อนี้ครับ จัดให้พี่น้องสองบ่อกันเลยทีเดียวนะครับ เอาไปเบิ่งทางเหง้าม่วงกันนะ <laughs> ปลาก็จะพอสมควรนะครับ หนองบ่ใหญ่เหมือนนี้ครับ หนองนี้นะครับ ให้ 12 คนพอดีเลย <laughs>
นี่บ่อนะครับ
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศบ่อแรกนะครับ ลงแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะครับ
เป็นตะโนเห่านะ
<laughs> มาลุ้นน้ำพ่อเสิร์ชกันนะ แหนี่เป็นยังไง เขาในเขาหลายพี่น้องเอ้ย อ้าว พอได้ปลดด้วยพี่น้องนะครับ โอ้ น้ำพอดีหว่านตัวนี้มื้อนี้แหม <laughs> เอาเบิ่งแหพุ่นครับ ส่วนพุ่นเป็นจังไดเนาะ กำลังดึงกันพอดีนะครับ เก๋าชนเก๋าแล้วครับ แมตช์นี้นะครับ <laughs>
เอา ซุ่มยุ่ม ซุ่มยุ่ม
เอาของยังนอนะเนาะ โอ้ย
ซอยหลาแน่ป่ะนี่
เอาขึ้นมาครับ รอครับ รอชมครับพี่น้อง เอาแหนี่มาใกล้ๆ นี่มันกันนะ อืด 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 โอ้ย อาญะ แนวมันปลาหลักครั้งไว้นะพี่น้องเนาะ ว่าได้ก็ถือคือเก่าละ <laughs> ได้ครับ ทางพุ่นน่ะใกล้แล้วพี่น้องนะครับ บ่อทางพุ่นบ่อวัยรุ่นนะฮะ กำลังจับสลากกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายบ่อสองครับพี่น้อง โอ้ นั่นครับ คุณพ่อเสื้อเขียวๆ เขาอีกบ่หน่อยนี่ครับพี่น้องเอ้ย นะครับ กองเชียร์กับมาเชียร์พี่น้องมื้อนี้ครับ เตรียมยาอมยาดมยาหม่องไว้ถ่ากันเด้อนะครับ <laughs> ยาอมยาดมยาหม่องนะครับ ห้ามพลาดนะฮะ บ่อนี้นะครับ เตรียมไว้เลยนะครับ สำหรับกองเชียร์นะครับ <laughs> โอ้ แฮงดีพี่น้องเอ้ย 60 ขึ้นไปนี่บ่ธรรมดาเด้ครับ มีเหี่ยวมีแฮงหว่านแหเนี่ย บ่ธรรมดาพี่น้องนะครับ เอาเบิ่งส่วนพุ่นครับ ทางของง้อขึ้นอีกแล้ว เอิบ เอิบ เอิ้นนะครับ โอ้ย นี่ครับ ขึ้นก็รอบกับว่าหน่อยเด้พี่น้องคุณครับ ตัวละ 6-7 โลพุ่นเด้นั่นน่ะ บ่ธรรมดานะครับ ปลาก็ตัวงามอยู่ครับ สวยๆ อยู่ สองตัวเกือบโล หรือสองตัวโลกว่าก็มีครับ บ่ธรรมดานะครับ มาม่วนมายินนำกันล่ะพี่น้องมื้อนี้ ไฮ่นาก็แล้วหมดละมั้งเนาะ
มาตั้งที่สมบูรณ์ล่ะ
บุรีรัมย์เราก็มาพี่น้องวันนี้นะครับ อ่ะ ย่างไปอีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อพุ่นครับ ทางวัยรุ่นเฮา เอา วดน้ำวดพี่น้อง โอ้ ห่างแหถ่าเลย <laughs> โอ้ รายการอีหลีคุณพ่อนี่ เอา <laughs> อ้าว ผู้ใดเบาหวานขึ้นก็ไปหากินยาเด้อ มันสวยแล้วเด้ ไปปั้นเข่าซะก่อนเด้อ <laughs> เอา เบิ่งกันแลกกันเด้อ กองเชียร์ก็ได้ เนี่ย เบิ่งกัน เบิ่งอาการกันโลด <laughs> กองเชียร์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะท่านใดเบาหวานขึ้นกรุณากินยากินข้าวนะพี่น้องนะ ครับ เบิ่งกันแลกกันนะครับ เอา นี่แหละครับบรรยากาศประมาณนี้ครับบ่อที่หนึ่งนะครับสำหรับ เซียนแหรุ่นเก๋านะครับอายุ60 ปีขึ้นไปนะครับ ผลวานโดนเติบแล้วผมมาสายนะครับเริ่มเห็นช็อตทีอะไรปลาขึ้นหลายๆเพราะว่าบ่อแบบนี้นะครับปลาช่วงแรกมันจะแน่นมากครับพี่น้องถือแหกันยกมาขึ้นมือละนะครับ โอ้นี่บ่ครับนี่ โอ้ยข้าวเดียวพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ปลาตัวงามเนี่ยมันนี่ ปลาสวยๆเลยพี่น้องนะครับ เอาจวด อ่ะอีกจังไหมครับใกล้แล้วใกล้แล้วทางบนบนต้องเริ่มครับพี่น้องกำลังลงแพกันอยู่ นะครับ เอาเบิ้งแหนี่ปิดท้ายก่อนพี่น้องนะครับคุณพ่อเสือแดงๆเขานี่มาจากบุรีรัมย์พุทธไทยสงฆ์พี่น้อง เป็นยังไง
8 เดือนครึ่งแล้ว
<laughs> อันนี้ทั้งท้องบ่ทั้งท้องทั้งเข่าตัวนี้ <laughs> โอ้ยเตรียมคือเก่าละพี่น้องนะครับ
แกท้องอยู่8 เดือนแล้วนะ8 เดือนกว่าแล้วใกล้จะคลอดแล้วจะแทงซะวันนี้ไหมก็ไม่รู้ มาก็เด็กนำโชคก็
<laughs> แจ๋วครับแจ๋วครับ เบิ้งพี่น้องผลงานบ่ออันนี้บ่อ60เนาะ บ่อ60อายุ60ขึ้นไปนะครับอู้ ปลางามพี่น้องเอ้ย ใส่จะสอบแล้วครับเนี่ยได้รู้แล้ว ถุงละ20เนาะเอาครับเบิ้งกันครับสีได้หลายปันไดครับ 3,300 บาทนะครับสำหรับบ่ออายุ60 ปี ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าใส่ปลามันนี่ก็ถือว่าโอเคครับปลาตัวงามด้วยครับ ทยอยขึ้นแล้วนะครับผู้เฒ่าเฮาเมื่อแห้งแล้วเบาหวานกินแล้ว นะครับ <laughs> เบาหวานเริ่มกินแล้วถามมาแล้วนะครับขึ้นมากินเขาแล้ว นะครับ โอ้
ตาตกขาเด้
อ่ะ กำลังขึ้นไม้แล้วครับ ว้าย ดึงแขนแล้วเนี่ยดึงแขนแล้วเนี่ย
หาที่บ้านจ้ะ
ขึ้นมาอีกถุงแล้วครับของไอ้คุณพ่อท่านนี่สองถุงมั่งนะครับ
สองถุงอะโล
สองถุงอันนี้ถุงแรกผมก็พี่ขึ้นแล้วหมู่หนึ่ง นี่ครับตัวนี้หมู่หนึ่งขึ้นไปแล้วครับหลายเติบแล้วละ
เดี๋ยวมันก็ถึงแหพ่านลอยๆนี่
<laughs>
แต่ถ้ามากกระดอก วางไว้กลางก่อน ไอ้พ่อเอาขึ้นยิบขึ้นเอามันเกี่ยวนะ
เออจะพวกหอยอยู่ที่ว่า
บ่นี่แม่เอาตัวนี้มาเทกัน
เอาตัวนั้นใส่ก่อนนะกับมั่งเทก่อนบ่เปลี่ยน
ซอย กันซอยกันพี่น้อง
คือบอกก่อนนั่นเทก่อน สวมันสวขี้ไรเลยยาย
พอสมควรพอสมควรครับ
สวรุ่น
เพราะว่ารุ่นนี้
ที่ปากมันทั้งหมด
เย้
ถึงพี่มัน
ค่ะพี่สวแก่นี่ไม่ไหวแล้ว
เป็นผลงานบอ60 ปีขึ้นไปครับนะครับรุ่นเก่านะครับ
พวกแกไปขายล้อเท่าไหร่จ้ะ
อันนี้มันต้อง70พุ่นแล้วค่อยไปได้
แมนอยู่สันเขาบ่ได้ทุนดอก
นั่นครับเบิ้งใส่ปลาครับ
70ไว้ถ้าว่า80
มันตัวใหญ่อยู่
ปลางามอยู่ครับปลางามอยู่
ปลางามงาม
มาชมผลงานครับของป๋าเสิร์ชเฮา เป็นจังใดพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับบ่ออายุ60 ปีขึ้นไปนะครับ <laughs> ป้าโทได้เป็นร้อยผลตีเด้อนี่ขึ้นว่า คอยชมคอยชมครับ เสี้ยนแหหนาไหม โอ้กระรุ่นนี่หนาไหมยังไงอยู่นี่ <laughs> คอยชมกับผลงานของป๋าเฮานะครับป๋าเสิร์ชทางบัวขาวนะครับ
เอายังคักยังเนี่ยเลยฮะเอาเท่าเดียว
<laughs> เอามาเบิ่งอีกหนึ่งทีมงานครับทีมนี้มาจากวาปีปทุมนะครับ โอ้ดูครับพี่น้อง นี่แหละครับ60 ปีขึ้นไปก็ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> โอ้หลายอยู่พี่น้องนะครับหลายเกือบเป็นกระบับปูน70ราชิมีครับ70 ถึง 80แล้วครับท่านนี่
ช่วยกัน
ถ้าป๋าเสิร์ชนี่บอกว่านาชิมีร้อย
ช่วยหน่อยป้าเสิร์ชช่วยหน่อย
<laughs> ซอยกันครับพี่น้องครับเพิ่งพาอาศัยกันข้างหน้ามันสูง
ช่วย
ไปด้วยกัน
เอา
เอ้ยมาด้วยกันไปด้วยกัน
ครับเอาไหวพนโอ อึบโอ้โห5 คนครับถึงจะขึ้นครับพี่น้อง เออ
เอาไปนี่เอาไปนี่
บอกเอามานี่ได้บ่ดังแรกก็จอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดังให้เดี๋ยวเดี๋ยว มันไปหรอก
เออเอาหันละวางหันละ
โอ้บ่หน่อยพี่น้องเกือบมันเต็มกระบะปูน
เรียบร้อย
โอ้ย
ร้อยร้อยร้อย
เนาะสูสี ตัวมันงามนะปลามันตัวใหญ่ นะครับ80 90 โลเบียดร้อยครับท่านนี้ครับ60 ปีนะฮะอายุนะครับ บ่ธรรมดาครับ
เนี่ยตอมไปเอากะละมัง
เบิ่งใส่ปลาละกันครับปลางามๆครับ
ปลาเรามี
ปลาสวยๆเลยพี่น้องนะครับเอาถึงอยู่ดอกสูสีร้อยท่านนี่ ใช่ล่ะเจ้าของปลาไปใช่ทุ่งเนี่ย
ครับครับ
เอาอีกถุงหนึ่งครับอันนี้ของ พ่อเสือเท่านะครับเป็นจังใด
กระมังไหม กระมังเนาะ
สิแบกดิ
ผู้หนึ่งโจมข้างคน
มันหนึ่งหามดากใส่กันเอา
ของไผนี่ ของป๋าตินี่ ไม่เอาเยอะจัง
มันจับฉลาก
ไม่รู้ว่าหนัก
ดูครับ จะ หลายซ้ำไหนครับถุงนี้ครับของวิประเสริฐ ทางบัวขาว เอา ค่อยๆระวังเด้อซอยกันซอยกัน ซอยกันพี่น้องนะครับมันหนักเติบพี่เด้สำหรับปลาเกือบ100 โล
ช่วยช่วยกันช่วยกัน โอ้ยหนักเลยหนัก
ถ้าดึงแขนถ้าดึงแขนทึ่ง
มันหนักมันหนักโอ้ยช่วยกัน
ไป
ยู่ยู่
เอาได้อยู่พี่น้อง
กัน วางนี่ละวางนี่
รถอะไรไหม
ใส่รถเลย
ว่าให้ดีแล้ว
ไปไปเสียเราอีกแล้วไปเถอะ
เอา ไป หามซอยกันครับพี่น้อง ไม่ใช่ปัญหาว่าสันป๋าว่า โอ้ได้หลายได้หลาย60ตะเขียวยังมาไป โอ้ เป็นอะไร80 90 100ว่าคือ ประมาณ80นะครับผู้แบกว่าจังสั้นนะครับ80อีกหลายแล้วพี่น้องบ่ธรรมดาคือกัน จะได้มีแห้งวานอะไรได้ไปนั่น
เดี๋ยว ไอ้ลงมาเลย มาจมข้างใต้ มาจมแก่แก่
เอา
เต็ม
อาเนี่ยเต็มตู้เย็นเลยพี่น้องเอ้ย
เปิดปาก
แก้ปากไป แก้ปากไปป๋า
ปากหน่อย นี่เราคนเฮ็ดถูกที่ไหนอ่ะ คุณก็ของคิด
ได้หลายครับพี่น้อง ทีมพ่อเสริฐก็ได้ 80 90 โลพุ้นละครับ อย่างน้อย
เต็มเลย
อีกหนึ่งทีมงานครับ ของพ่อทอนครับ พ่อโก้ครับ พี่น้องครับ อยู่บ่ออายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ ก็ได้ปลากันพอสมควรอยู่ครับ 70 80 90 100 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เบิ่งกันนะของพ่อทอนสิหลายปานใดนะครับ แบกบ่ขึ้นเลยพี่น้องนะครับ มาได้ท่อนถงละฮะ <laughs>
มันจังสิง่ายสิหรอก
เอาอันเดียวมันก็หนักคือว่าล่ะนะพี่น้อง ท่อนเอามันจังไปง่ายมาง่าย นั่นครับ ทยอยขึ้นกันแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย หมดแฮงแล้ว <laughs> วันละเช้าแม่ลงแต่ 8 แต่ 7 โมงพุ่นแม่ ข้าวเช้าก็บ่ได้กินซ้ำ เบาหวานถามหาแล้วป่านนี้ <laughs> ความดันก็ถามหาแล้ว เอา ให้บอกใจมักเขาก็บ่กินเนาะ ลองเบิ่งใส่แล้วพี่น้อง <laughs> ผมมา 8 โมงกว่าว่าท่านนะพี่น้อง มันลงตะกอนผมเนี่ย โอ้ย เอาไปเบิ่งครับทีมนี้ครับ กระสอบแรก <laughs> อันนี้กระสอบแรกน้ำจิ้มครับ 40 โลครับ <laughs> อีกถุงหนึ่งก็นี่ครับ รอสักครู่นะฮะ เอาอีกถุงหนึ่งครับ โอ้ย ไหวบ่ไร มา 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 โอ้โห ไป
จากมาตะบันไหนเนี่ย ไหนมาหาใส่ห้องเลย
ว้าย
จักกันพูดจักกันนะ
<laughs> บ่ธรรมดาครับทีมนี้ครับ แผนกรับแบกก็มีกับสอบละ 100 <laughs> บ่เอาหลาย เอาสอบละ 100 ครับ ค่าแบกขึ้นให้นะครับ เพราะว่าใส่ผู้เฒ่าแบกบ่ได้ครับ แอวหักแท้ๆ นะครับ โอ้ ก็ได้อยู่ดอก อย่างต่ำก็ 80 อยู่ดอก วัดนี้ผมว่านั่นนะ สูสี สูสีพี่น้อง
ไหน ดากมันอยู่ไส
ดากมัน ดากมัน
พอสมควรนะครับ สำหรับบ่อ 60 ปีนะครับ